ใกล้วันคริสต์มาสแล้วก็ต้องมีการทำวุ้นไว้ฉลองงานเทศกาลกันหน่อย และต้นคริสต์มาสของเราเนี่ยเป็นการบีบครีมวุ้นนะเพื่อนๆ โดยเราจะใช้แป้งข้าวเจ้ามาผสมกับ Rich Non Dairy Creamer เอาไว้ก่อน เราอะต้องทำให้ส่วนของแป้งเนี่ยละลายก่อนก่อนที่จะนำไปต้มวุ้นนะ แล้วเราจะทำครีมวุ้นด้วยวุ้นผงตาโทรศัพท์ เราจะใช้ประมาณ สอง ช้อนชา แล้วการต้มวุ้นเนี่ยขณะที่เราต้มเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะถ้าเราไม่คนวุ้นมันจะนอนก้นอยู่แบบนี้แล้วทำให้วุ้นไหม้ได้ เราจะทำการต้มให้วุ้นเนี่ยละลายกับน้ำจนหมดก่อน ก่อนที่จะใส่แป้งและ Rich Non Dairy Creamer ที่เราผสมเอาไว้ลงไป จากนั้นเราจะทำการเบาไฟลงเล็กน้อยนะ แล้วก็ทำการกวนวุ้นไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อครีม จะทำเป็นต้นคริสต์มาสก็ต้องหยดสีเขียวลงไปสักหน่อย เราจะบีบครีมวุ้นใส่ถ้วยสองออนซ์ที่เราได้ทำวุ้นน้ำแดงเตรียมเอาไว้ และหัวบีบที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ เก้า เอฟ ที นะเพื่อนๆ รอให้เนื้อครีมวุ้นอุ่นๆ แล้วเราค่อยบีบวุ้นสักประมาณ สาม ชั้น แล้วใครที่บีบครีมเก่งๆเนี่ยจะทำสักประมาณ สี่ ชั้นก็ได้นะ บีบเสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นคริสต์มาสหน้า